เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานเปิดการประชุม เพื่อรับฟังความคิดเห็นต่อร่างแผนการวิจัยพื้นที่สูง ระยะ สี่ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยมีคณะอนุกรรมการวิจัยและพัฒนา นักวิจัย หน่วยบริหารทุนวิจัยและนวัตกรรม สถาบันการศึกษา หน่วยงานท้องถิ่น และตัวแทนเกษตรกรรวม สองร้อยแปดสิบเอ็ด คน และผู้ร่วมประชุมในระบบออนไลน์อีก เจ็ดสิบ คน ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ จังหวัดเชียงใหม่